นับจากนี้ไปผู้ให้บริการดาวน์โหลดข้อมูลจากเว็บไซต์ประเภท bittorrent ต้องระวังนะครับ ถ้าเว็บไซต์นั้นๆเปิดให้ดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นเพลงภาพยนตร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ภาพยนตร์อนาจารวันนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้เข้าไปจับกุมเจ้าของเว็บไซต์ bittorrent รายหนึ่ง ติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท เข้าตรวจค้นบ้านเจ้าของเว็บไซต์ torrent move dot com หลังจากมีหลักฐานชี้ชัดว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นเว็บไซต์ประเภท bittorrent
มันทำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นให้ละโหลดลามกอนาจารนะครับพี่
ที่เปิดให้ผู้ใช้บริการโพสต์และดาวน์โหลดไฟล์เพลง
ลงสิทธิ์นะครับไฟล์ไม่มีไฟล์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์
ภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์และภาพยนตร์
อ่า อันนี้คือความเชื่อ
คนเดียวครับ
อนาจาร เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดคอมพิวเตอร์จำนวน หก เครื่อง โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้
เพื่อให้แสดงผลในหน้าของของเรา
กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์และปรากฏข้อมูลสมาชิก
ใช่ไหม
รวมถึงข้อความแจ้งการโอนเงินค่าสมาชิกหลายรายการ
แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏ อยู่คนเดียว
และทันทีที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าตรวจค้นชั้น สาม ก็พบแผ่น ดี วี ดี ภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่น แผ่น เครื่องทำสำเนาแผ่น ดี วี ดี สอง เครื่อง และใบสั่งซื้อ ดี วี ดี พร้อมแนบหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และ ดี วี ดี ที่พบก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะระบุว่านอกเหนือจากการเปิดเว็บไซต์แล้ว ทางเจ้าของเว็บไซต์ยังโพสต์อีเมล address โฆษณาตามเว็บไซต์ต่างๆ รับจ้าง write ดี วี ดี ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ที่มีทั้งภาพยนตร์ทั่วไปและภาพยนตร์อนาจารขายส่งทางไปรษณีย์โดยให้ลูกค้าโอนเงินผ่านทางธนาคารค่ะ เจ้าของเว็บไซต์ torrent move dot com ยอมรับผิดแค่ในฐานะผู้ทำสำเนาและจำหน่ายภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์ในรูปแบบ
หน้าเว็บไซต์คืออะไร
ดี วี ดี เท่านั้น ส่วนข้อหาอื่นๆ มั่นใจว่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมาย
คือไฟล์ทุกไฟล์มันมาไม่ได้มันไม่ได้มาจากผมนะแล้วเขาไปก๊อปมันมาจากแผ่นก๊อปก๊อปกันตามที่อื่นแล้ว คนที่เขาไปซื้อที่อื่นมาเขาเอามาแชร์กันในเว็บ
ของเรา
ใช่คือซอสมันไม่ได้มาจากจากของผมอะ
แต่เรามองว่าเราเหมือนเป็นตลาดปะล่ะ
เหมือนเป็นเว็บบอร์ดมากกว่าครับเว็บบอร์ดพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตลาดให้ ผู้บังคับการปอทชี้แจงว่าเว็บไซต์ประเภท bittorrent เหมาะแก่การแบ่งปันข้อมูลสาระบันเทิงและการประชาสัมพันธ์ผลงานของตนเอง
เหรอ อันนี้ของ
แต่ทุกวันนี้เจ้าของเว็บไซต์ประเภทนี้กลับเปิดพื้นที่ให้ผู้ใช้บริการเข้ามาโพสต์ มาดาวน์โหลดภาพอนาจารผลงานละเมิดลิขสิทธิ์และมีรายได้จากผู้สมัครสมาชิก โดยอ้างว่าในระบบเซิร์ฟเวอร์ไม่มีการเก็บข้อมูลผิดกฎหมายไว้ ซึ่งการเปิดเว็บไซต์ลักษณะนี้กระทบต่อระบบเศรษฐกิจทั้งการทำลายผู้ประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมบันเทิงและสื่อสร้างสรรค์ บั่นทอนความเชื่อมั่นการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา รวมถึงการทำลายภาพลักษณ์สังคมไทย เช่นการเผยแพร่ภาพอนาจารของเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เขาได้กระทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเองนะครับแต่ความเสียหายที่มันเกิดต่อประเทศชาติ ต่อการถูก ต่างประเทศเนี่ยได้บอยคอตในเรื่องการซื้อสินค้า สหรัฐกีดกัน การส่งออกกุ้งหรืออะไรพวกนี้เพราะเรามาจากการเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาหนังเขาเพลงเขาหรือสินค้าของเขาเนี่ยนะ
ล่าสุดตำรวจได้ปิดเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์ torrent move ดอท คอม แล้ว และตั้งข้อหานายพนิษฐ์ฐานกระทำความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ยังถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฐานนำภาพยนตร์ออกฉายให้เช่าหรือแลกเปลี่ยนโดยไม่ได้รับอนุญาต จากข้อมูลของปอทระบุว่ามีเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์ bittorrent ในไทยหลายพัน ไอ พี address จึงยากแก่การเข้าสืบค้นและจับกุม วิธีการปราบปรามเว็บไซต์เหล่านี้ที่ดีที่สุดคือผู้บริโภคยุติการเข้าใช้บริการนั่นเอง
ไม่เกี่ยวกับ TorrentMove เลยพี่ ไม่ไม่ใช่ไอตัวเมื่อกี้คือ อันนั้นคือ TorrentMove ไปดูเป็นวันที่ไหมครับไม่เยอะหรอก
มนุชาเจอมูลข่าวสามมิติรายงาน
เห็นไหมวันนึงไม่กี่อันหรอกครับ